สวัสดีคนดูเด็
หวัดดีไอหีดำ
น้องกูนะ ไม่เกี่ยวนะไอ้ไนท์พูดอะไรอ่ะ มาครับตอนนี้นะครับ มาหนึ่งหนึ่งกับไอเวลสี่ครับ
โอ้ไอ้กูไม่ได้โหลดกูเป็นกะหล่ำปี <laughs> กูไม่ได้โหลด
ครับ skin สวยครับ skin สวยไหมครับ
ดูไหนดูขอดูตัวกูก่อนมึงของ
โง่ครับ โอ้มึงบินด้วยไอ้ไหนมึงดูดิ
กูเป็นกะหล่ำปี
พี่
อันนี้ไม่ให้โหลด
แต่ skin กูสวยกว่า เว้ยเจ๊
ไหนตายอะ
เจ๊เจ๊
ไหนตาย
โอ้โหแม่งยังคิ้วกูกูเอาหัวร้อนมา
อะไรไม่กูไม่เอาไอ้คิวมากูเปลี่ยนแล้ว
เออ
มาดิไอ้วุฒ
ไอ้บุญแม่แคสแล้วเหรอ
แล้วนี่
อันนี้เอาไว้ก่อน
นี่เล่นกี่ตัวครับ
แปดสิบตัว
ได้ ตอนนี้นะครับ
ตอนนี้อะไร
เรากำลังจะ เอามาใส่อาวุธนะครับผม เฮ้ย เปิดยังไงเยี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ย ไอ้เนยไปไหนครับไอ้เนยครับไปไหนครับไปไหนครับไอ้เนยไปไหนครับ
ภาษาอะไรภาษาอะไร
มานะครับมานะครับมานะครับ
เนี่ยขอดู skill ตอนกูตีมันเป็นยังไงวะ เป็นไฟ
นี่นะครับมาเลยครับมาเลยครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย นิ่ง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 
นั่นลูกพี่กูไม่บอกตารางเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
โอ้ตอนนี้ครับผมได้ โดดมาทำไมครับ ว้ายโดดดี นิ่ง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 
อุ้ยไหลไหลไหลโดนไหล
ไหนไอ้ตัวไหนเป็นคนสร้างกลุ่มไว้เหี้ยกูอยากเอาตาราง
ตารางอะไร
ตารางแข่ง
มันไม่รู้หรอกมันโง่
เดี๋ยวฟ้อง
มันดูหน้าที่มาเฉยๆ
แล้วมา อันนี้ใครเนี่ย
นี่ไอตัวนี้ ก็คือใครวะ
แอดไปดิแอดไปดิ บอกว่าขอซื้อมะม่วงหน่อยครับ
ไอ้ทาม
ไอ้ห้าวอะ
ใช่เหรอ
เออ
ไอ้ทาม ไอ้ทามมึงเป็นมะม่วงเหรอ
ไม่ซื้อ
โอ้กูเจ็บแขนหน่อยไอ้เหี้ย
ไม่ซื้อมะม่วงก่อน
อันไหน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  อันไหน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  อันไหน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 เฮ้ แอะ
รอด้วยอันนี้ราชาเก็บเลื่อน
จริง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 กดอีโมจิใส่เลย
ไม่เห็นเหมือนเดิม ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
อืมอุ้ยอุ้ยเหี้ย ไอ้น้อยไอ้น้อย ไอ้
กูจบเลย
เอาแปดสิบตัวแปดสิบตัว
โอ้
แปดสิบตัวดิเอาแปดสิบตัว
ได้สามตัว
มาตีทำไม ไปออกไปเอาวอดกู
กูกดดันกูกดดัน
โดนยิง โดดหนี โดดหนี อุ้ยอุ้ย ไปแล้วจ้าเอาแล้วจ้า
โอ้กด กดดำดำ อ้าวจมนะจมนะ
ไล่แปดสิบตัวครับแปดสิบตัวครับ เอา
มาคนละคนละ
จบแล้วนะจบแล้วนะอุ้ยไอ้แตงยูโซไอ้แตงยูโซมันออน
นะ เชิญมาดิ
ไอ้แตงยูโซ
หลวงมารีบฝนมึงไปทวง ไอ้ thanks for watching อ่ะ
แน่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 
You're welcome เบลสองอัน เอาสองอัน
ก็มันมีคนใช้ไปแล้วอ่ะ
มันมีด้วยเหรอวะ ชื่อกำนางมาร
ไม่รู้
ไม่คนนี้เหรอ
ตอนนั้นกูตั้งมันบอกว่าใช้ไปแล้ว
ไม่คนนี้ปะ
แป๊บนึงตึงอยู่
ไอ้มะม่วงออนแล้วเนี่ย
ไอ้วุฒติดใจมะม่วง
โอ้มันเน่ามันกินไม่ได้อะนะ
ไปแล้วจ้านี้ อันไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูมีอะไรให้ดูอันไหนเดี๋ยวก่อนอันไหนเดี๋ยวก่อนดีโอ้
อ่ะจบจบนะจบนะจบนะ
ยังยังยัง แปดสิบตัวดิแปดสิบตัวดิ
จบ จบเลยจบเลย
คนนั้นมันโดนป้อมกู โดนชิ่งนะไม่ออกไปโดนชิ่งนะ
ปิ้งชิ่งเนื้อเหรอ
เอาดิกระโดดเข้ามาดิโดดมาดิ แน่จริงอ่ะโดดมาดิ โดดมาดิ
โดดไม่ถึง
สามร้อยตาย
โดดมาดิ กูโดดถึง
ร้อยตายไม่มีจริงแน่นอน
กูโดดถึงนะกูโดดถึงนะกูโดดถึงนะกูโดดถึง ถึงกูโดดถึงกูโดดถึงกูโดดถึง
เยี่ยม ได้ครับ ได้เมีย นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับคุณครู ตอนนี้นะครับ
คนดูมันจะฟังไหม
คนดูครับตอนนี้นะครับ ผมถึงได้สี่สองแล้วนะครับ มาดิครับมาดิครับอะไรอะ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 ครับแล้วอะไรอะครับแล้วอะไรครับแล้วอะไรครับอะไรอะครับอะไรอะครับ อ่อนให้ แล้วมึงออกของอันนั้นอันม่วงม่วงอะไรเนี่ย
สูตรร้ายสูตรร้าย เดี๋ยวเจอสูตรม่วงๆแดงๆเฮ้ยทำไมกูแหลกวะ
นี่ไงโดนตอด ม่วงม่วงแดงแดง
ทำไมทำไมกูแหลกวะไอ้เหี้ย
กูกูตัดเน็ตมึงไง
มึงซุ่มรอใคร
<laughs> จบแล้วนะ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  อืม
จบป้อมใหญ่ดิจบป้อมใหญ่ดิ
เว้ยเว้ยเว้ยไปเลยเจ้าไปเลยเจ้า ยิงหนึ่งท
ไหนโดนมาดิโดนมาดิโดนมาดิ
ี ได้
อยากโดนปิ้งชิ่งเนื้อว่ะ
ได้ เดี๋ยวปิ้งชิ่งเนื้อแน่ ฮึโดดหนี
ออนไลน์เก้าคน
ฮึโดดหนีมาดิตามมาดิตามมาดิ
มาดิมาดิ
ตามมาดิ ฮึฮึ ฮึ
ฮือฮือฮือหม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 อกระบะหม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 อกระบะ
มาดิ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  มาดิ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 เพื่อนดิมาดิ
มึงออกสูตรออกสูตรตำบลก็ออกสูตรอำเภอเทิงเนี่ย
แล้วกูออกสู่อันนี้กัน
อ๋อมึงจะออกสูตรขวงเวียงเทิงเหรอ
ไปไหนอ่ะ ปิ้ว ปิ้ว ปิ้วเก็บเลือด เอ้ปิ้ว ชิงคลิปนี้ทีชิงคลิปนี้เลยชิงคลิปนี้ ชิงคลิปนี้ ควาย
อ่ะจบจบ
ยังยังยังแปดสิบตัวแปดไหนกูนำอยู่ อย่า อันไหนตรงตรงมุมตรงมุมบ้านกูมันมีอะไรไม่รู้อ่ะ เข้ามาหน่อย
วายมาอู
ปังปะจักปะตะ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 พิมพ์ปะตะพิมพ์
โอ้ย สู่ตำบล มันลองสู่ตำบลเวียง
อืม
มึงออกสูตรหลายยังวะ
ปัตตพิมพ์จบแล้วนะปัตตพิมพ์ ปัตตพิมพ์ปัตตพิมพ์
ปัตพิมพ์เหรอปัตพิมพ์เหรออืม
อุ้ย ปัตตพิมพ์ มาดิมาดิ หือ เออ ปัตตพิมพ์
มันเกี่ยวไอ้เหี้ยอะไร
โอ้ยชิงคลิปชิงคลิปชิงคลิป
เอาเอากลับกลับกลับทำไมกลับทำไม ปะพิมพ์ปะพิมพ์
ไอ้ไหน ขออนุญาต
ไหนจบยังเนี่ย
มันบอกแปดสิบตัว
สกอร์อะไรละ
เอ้า
อ้าวแตกกลาง
โอ้ ไอ้ปั้นมึงไม่มาเคลียร์ไอ้คีบวะ
ไอ้เหี้ยนี่มันได้ออกของไอ้เหี้ยนี่มันได้ออกของ
กูก็ออกของอยู่กูก็ไม่เห็น ไอ้เหี้ยวุฒิมาถามปุ๊บจบเลย
ไอ้ควาย ไอ้เหี้ย
ไอ้วุฒิมึงจะถามทำไม
อะไรมึงอ่ะมาได้ออกของไอ้ควาย
ขอตัวต่อไป
มึงยังไม่เลิก
มาครับตอนนี้นะครับเข้าสู่ตาที่สองแล้วครับผม
แพ้แพ้แพ้
เมื่อกี้อ่อนให้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับก่อน
อะไรมึงแพ้คนมือเดียวเหรอ
โอ้กูบอกกลับก่อน
อ้าว ขออนุญาต
อีฟไม่มาเล่นบาส ลงลง
เล่นตำแหน่งอะไรเนี่ย
ได้ขอหนึ่งหนึ่งอาเซนก้าสาว
ลงได้อีฟลงได้
มาดิมาดิ
ๆมา rework ยัง
ดีแล้ว
ดีแล้ว
โหดไหม
โหดมาก โหดกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ย
มีไหนเราเอา
หำ
skin ไม่สาวๆดิ
หำแข็งด้วย อ้าวโง่ๆเออ skin นี้แม่งมันกระตุกกระตุกไงไม่รู้
มันเหมือนมีหน้าเลยไม่เอาละสาวไม่งาม
งามอยู่
อีฟลงบาสอีฟ
กินนา
แรงอะไร
กินนา
เด็กสตาร์มา
กินนา
ชาตินี้มันจะจบไหมวะ
เอาสีนั้นน่ะสวยอันนี้มันไม่มีเอฟเฟกต์เหรอไม่มี
ทำไมไม่ลงอีฟ
เอาอันที่เราหล่อ
อันนี้กูอัดคลิปอยู่เนี่ย ไปแชมป์คุยกับคนดูหน่อย
ไม่ลงไม่ไปไม่ไปลงเล่นกับตังเหรอ
เว้ย
หนึ่งล้านคนเนี่ย
ว่าแต่ว่า กูเล่นระดับเทพเจ้า กูเล่นระดับจักรวาล
เอ้าทำไมคลิปมันหายวะ
อะไรเฮสองอ่ะเนี่ย
อะไร
เด็กต้า
เฮียอะไรเดี๋ยวเด็กต้ามันจะตีตายไหมเนี่ย
ดีมาเรียบร้อย
มันเล่นยังไงเนี่ย
ไม่เป็นไรอันตีมันกดให้เอง
มึงก็กดตีตีตีกดตีไม่ต้องกดอันตี
อันนี้มันชาร์จ
แล้วก็ฟันใช่ไหม
เออ
อืมนี่
นี่ไงกูหัวแดงมาเลยไม่ได้โหลด
โอ้ยเต้นด้วย
มีท่าเต้น
เห็นกูเต้นไหม
ไหนกูมีไหมไม่มี
ใส่มันใส่กุบหูมัน มือเดียวคิดจะเฟี้ยวเหรอ
<laughs> ไอ้แจ๊คมึงเป็นคนพากนะเป็นคนพากแทนกูนะโอเคไหม
ว่าแต่ skill สองทำไม่ได้วะเนี่ย
พากกูเลย พากดิ
โอ้โหจังหวะนี้โอ้โหทำไมมันแรงกว่าวะไอ้เหี้ย เฮ้ย
อยู่ตำบลไหน
โอ้โหจังหวะนี้
อ๋อจะลองจะลอง
มันออกของอะไรวะมันแรงวะ
ออกของเหี้ยเลยนาทีเดียวเพื่อตังไหนไม่ออก
ใส่มันใส่กูหูมันมันมีอันตีแล้วมันขี้โกงอ่ะ
กูก็มี
แหน
มาทำไมมาทำไม
มึงจะเสียอันตีก่อนมันอีกที่หมายแล้ว แน่แหละ
อะไรอะไรอะไร
ไม่ต้องไม่ต้องกดอันตีแล้วมันกดให้
ไม่ต้องมาแชมป์และแชมป์จะหายไปแชมป์จะเสียคนร้ายใจ
อ๋อไม่มันต้องตี อะไรวะเนี่ยพ่ออันตีแปดสิบวิไอ้เหี้ย
<laughs>
อันตีแปดสิบวิ
ไอ้เหี้ยป้อมตีอย่างแรงพ่อมึงอะ
บอกแล้วไม่ต้องมาช้ำและช้ำจะหายไปช้ำมารู้คนร้ายใจ
อ๋อ เฉยเลย แม่งอันตีโคตรนาน
มึงไม่ต้องมาวุฒถ้ามึงจะหี ไม่ได้ยินไม่ได้ยินมันไม่ได้ยิน
ว้าวเดือดเดือดเดือด
อ๋อ บอกคุณนาย
สวัสดีเอ็นเนยสวัสดีเอ็นเนยเออได้ได้ได้ นะครับ
ใส่ไว้เลยใส่มันเลย
อือ
ใส่แม่งตีป้ามันเอาเลยเหรอไอ้ป้อมมัน โบ๊ะป้อมมันป้อมเด็ก
หยอกหยอกเหมือนหลอกมา
ไอ้เหี้ยนี่เล่นในป้อมเหมือนไม่มีวันตาย
รักหยอกหยอก เออเอาเอา เอาแล้วเอาแล้วใส่กันใส่กันใส่กุกหวนโอ้มันเก็บเลือด
Are you not
ว่ามันมีอันตี
entertained?
มันมีอันตีไอ้เหี้ยคิดว่ามันยังไม่กด
ไอ้สัตว์เอ้ย
จบจบจบ
อย่าแปดสิบตัวแปดสิบตัว
ไอ้เล่นกับพ่อ
แปดสิบตัวห่อมึงอ่ะ
Are you not entertained? ไอ้ลังกัมบิดไม่กัมบิดไม่ legacy
ไม้สลาวุธไม้หีดำแดง
Are you not entertained? Are you not entertained?
ออกอันนี้เลย เทพ
Are you not entertained?
เอ อ
Are you not entertained?
มันไม่มีอันตีนะตอนเนี้ย
Are you not entertained? Are you not entertained?
ป้อมตีเลยตีป้อมตีป้อมมันตีป้อมมัน ใส่กกป้อมมัน
Entertain
ใส่ป้อมมัน
ไม่เลียว
ใส่ป้อมมัน
ไม่กัมบิดไม่เลกาซี
ใส่มัน
ไม่กัมบิดไม่เลกาซีไม่กัมบิดไม่เลกาซีไม่กัมบิดไม่เลกาซีไม่กัม
ใส่กกหูมัน
ไม่
แตก
มันรีไวจังวะ อีเหี้ย
ชอบจัด ทำไมมันอยู่ฝั่งนี้วะงอกมึงขนาดเหรอ
เออ
ออกนี้เลย
มันได้เหรอ
ทำได้นะแต่มันไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่กัมบิด
ออกออกตะกี้ออนออกของตะกี้ออนี
ไม่เลกซ
กดออกของตะกี้ออน ใส่กุกหูมัน อันตีมึงคูดาวไวกว่ามันแต่ว่าตอนนี้จะใส่กกหูมันเลยพ่อมึง
ไม่เลกซี มึงแรงจังวะ
พิกโยก เกือบแตก
กูนึกว่าเลื่อยอันนั้นไปมาฆ่ากู
เฮ้ย
เรียเรียจะเก่า
มันออกตาลอนมาแรงไง ไอ้ไหนมันออกของโกงอย่าไปเล่นกับมัน
ไม่กัมบิด
ไม้สลาวุธ
ออกเหี้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนี้เด็กต้ามันวิ่งไม่ไวแล้วเหรอวะ
ไม่เลกซี
มึงต้องเล่น e d r e s
ไม่กัมบิดไม่เลกซี
โอ้ย เฮ้ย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  จังหวะนี้ก็ ชาร์จใส่กกหูมันโอ้โหอุ้ยอุ้ยติดขี้
หมอหมอ
อย่า
หมอหมอ
อย่า
ไม่กัมบิดไม่เลกาซี
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเกือบได้สิไอ้เหี้ย
โอ้ย ไม่กัมบิด Are you not entertained?
ไม่กลับกูไม่กลับอยู่นี่กูไม่ไปไหน
อย่า
Are you not entertained?
เฮ้ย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 ติดขี้ไอ้เหี้ย
Are you not entertained?
ไอ้เหี้ยเริ่มแรงเริ่มแรง
เหี้ยมันออกขี้ไอ้เหี้ย
Are you not entertained? Are you not entertained?
เฮ้ย
Are you not entertained?
เรียบร้อย
Are you not
อ้า
เหี้ย
entertained? Are you not entertained? Are you not entertained?
ตีบัมตีบัม
Are you not entertained?
ได้แปดสิบตัว รู้แปดสิบตัว ทำเหี้ยอะไรวะเฮ้ย ลูกพี่มึงอะทำอะไรเนี่ย
เพื่อนรักมึงอะ
Are you not entertained?
ทำเหี้ยอะไรวะ
Are you not entertained?
โอ้ยอินอิน
อะไรเนี่ยรู้สึกอะไรเนี่ย
ถึงไม่กล้ามาทำไปเลย
Are
ไม่ใช่
ไม่ใช่ละ Are you not entertained? ไอแลนด์กัมบิดไม่กัมบิดไม่เลกซี
ใส่มันเลยใส่มัน ตีมันแรงๆเปิดก่อนได้ปูดอ๋อ
ไม่กัมบิดไม่เลกซี
โอ้โหไม่กดอันตีใส่เฉยเลยเฮ้ยตอนนี้ไม่มีอันตีแล้วเราใส่ใส่มันว้ายเรียบร้อย
แล้วตีใจเหรอ เอาออกกลับทำไมกลับทำไม
ไม่กัมบิดไม่เลกซี
เฮ้ยมันออกมาบู damage เราต้องใส่เกาะ
เราออกแท้ง
แม่งออกอะไรมาแม่งออกเดินช้ามา นี่ก็ เฮ้ย โอ้ยเปิดเลยมันไม่มีติใส่กกหูมันเลยเราก็ไม่มีเหมือนกันเรียบร้อยครับ เฮ้ย
ไอ้ปั้นไอ้ปั้นเมื่อกี้ไม่แตกไอ้เหี้ย
โอ้ย ไอ้ยังไม่มีขี้เลย
ไอ้ปั้นไม่มีดวงไอ้เหี้ย
อีสัส
จบจบแล้วนะจบแล้วนะ
ไม่งไม่มีดวงเลย
ยัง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 
แปดสิบตัว
แปดสิบตัวดิ แปดสิบตัว แปดสิบตัวมึงอย่ามาตี
แปดสิบตัว ออก damage
ไอ้ควาย
แปดสิบตัว
กูบอกแปดสิบตัว
แปดสิบตัว เฉยเลย เออ
ไม่กัมบิดไม่เลกซี
แปดสิบตัวแปดสิบตัว
Are you not entertained?
ใส่แม่งเลย เฮ้ยจังหวะนี้แหละอืม เออเลือดกูเลือดกู
Are you not entertained?
เปิดเลย เฮ้ยศึกวัดใจ ว้าวลือ
ฟิกเกอร์โย ฟิกเกอร์โยเหรอ
กูกระโดดใส่แม่งเลื่อนรถแค่เนี้ย
เออ
ไอไอไอคนไอคนไม่มีดวง
แม่งไม่ขี้เลย
ไอ้เรื่องนั้นอย่างน้อยอ่ะ
เออเออ เออ
ใส่แม่งเลยใส่แม่งเลย
ไอ้เหี้ยเรื่องนั้นโคตรน้อยอ่ะ
มากูได้ยินเสียงคุณเมฆเลยวะ
ใส่มันเลย
อ่า you not entertain
ใส่มันเลย
อายุทุมวัด
What the fuck อ๋อ แอบดูนิดหน่อยนิดหน่อย เอามึงจะมึงจะออกอันนี้มันทำไมวะ
อ่า you not entertain
ออกออกอันนั้นมาดิอันนี้มัน
you not entertain
โอ้ ยคุย
อ่า you not entertain
อ่ะตีบ้านมันตีบ้านมันตีบ้านมัน ตีบ้านมัน
อ่า you not
เกมแล้ว
ตีป้อมมันไอ้นายมาตีป้อมเลยมัน
entertain
entertain บ่อยแล้วไอ้ควายอะไรนะ
มึง อยู่ทีมเดียวกันจริงไหมเนี่ย
เออ
ตีป้อม ใส่กบหูมัน
ใส่กุกหูมันใส่กุกแชมป์มัน
เก็บเลือดแล้ว
มึงก็เหมือนกันทีมเดียวกันไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเฮ้ย
Are you
โอ้ยตีขี้ตีขี้ขี้ไม่เข้าขี้ไม่เข้า
not entertain? Are you not entertain?
ขี้ไม่เข้า
Are you not entertain?
ไอ้สัตว์น้ำไหลน้ำไหลเหรอ
Are you not entertain?
เออ
มึงเนี่ย entertain กูเว้ย
เออ
อ่าแล้วกูจะขายทำไม
มึงจะ entertain ทำไมเยอะแยะไอ้ควาย
ไอ้ฟันไอ้เล่นแบบ อันนี้มันคิงอันนี้มันคิงคองแคมบิด ไอ้บ้านต้องฉีกเสื้อ
ฉีกฉีกมา
ไอ้เหี้ยแม่แม่จะด่าฉีกชุดตา
ไอ้ละกำบิด
I am Batman มา
อันนี้สู่เดินหนีแล้วค่อยแล้วค่อยตีทีหลังไอ้เหี้ยใช้บ่อยละ
ใส่ ใส่เลย ใส่มัน ตีขี้ใส่มันดิ
แผน
ป้อมก็ช่วยเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเว้ยตอนนี้แม่งโคตรถึกอะ
Are you not entertain? Not entertain?
โอ้ไม่มีดวงเลยเหรออุ้ยอุ้ย ได้ของดีว่ะ
Are you not entertain?
ว้าว
Are you not entertain?
กูเปิดตีใส่กูเปิดตีใส่กูเปิดตีใส่มามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อืม
เปลี่ยนเออสวย
เจอสูบเบอร์ตีใส่ไปดิหนาวดิหนาวดิ
Are you not
เห็นงอกเขาออกอะไรอุ้ยมันออกตามไหมเนี่ย
รอเดี๋ยว
มันออกตามไหมเนี่ย
Are you not entertain?
เออ
ตอนแรกแม่งออกออกรองเท้าเกาะมาตอนนี้เป็นรถคูดาวเหมือนกูเฉย
แย่
เอ้ยเม็ดเหี้ยอะไรมันลอยมานี่
มันอยู่ในแผน
Are you not entertain?
ใส่มัน เออมาแล้วใส่มันเลยใส่มันเลย ใส่มัน
ยังยังยัง
อุ้ยนี่แหละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ยเหี้ยสับดีแม่งแรงจัด
โหทำไมมัน มันแรงอยู่วะ เฮ้ย
เอ้ยมาเล่นสูตรมาเล่นสูตร
อ๋อ
ได้ได้สูตรเล่นสูตรใช่ไหม
ใส่มันเลยสูตรเอนเตอร์เทน โอ้โอ้ยติดคีติดคีที่โคที่โอ้โหแม่งไม่มีดวงเลย
อ่าอยู่ในเรนเตอร์เทนโอ้เงินไม่มีเงินไม่มีไอ้สัส
โอ้ยล้นล้นล้น สับของสับของจนสับสน
ไอ้ไอ้เกียบคลิปจบจริง
สับของจนสับสนไอ้เหี้ยแตกแล้ว
ไอ้เหี้ยมันเป็นเกาะธรรมดาไอ้เหี้ย
แม่งยืนนิ่งเลยกูจะร้อง
อะไรมาเป็นแข็ง
สับของจนสับสนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อรอดอยู่
โป
จะหลุด
เราขอออกของที่ไอ้แชมป์บอกก่อนนะ
จะออกอะไรวะ จะออกเคียว เอาตังค์ก่อน
แอบซุ่มอยู่เหรอนั่นไงจริงด้วย
ซึมอยู่หลา
อ่า you not entertain
เฮ้ยมันจะมาตีป้อมมึงนะ มันมีเกาะเกิดด้วย
อย่าพึ่งดี
โอ้โห สับของจนสับสนจริงๆ
อ่า you not entertain
มันมีเกาะเกิดด้วยเว้ย กลัวมันหน่อยกลัวมันหน่อย โอ้โห แปลงร่าง มันไม่เข้าเลยวะเหี้ย แต่ได้เข้าแน่ๆแหละ ใส่มันเลย
ขอขออนุญาตเอาของตามมัน
เฮ้ยเออ
อ๋อมึงอ่ะไอ้เหี้ย
ติดคิติคอล
มึงก็ออกมาดี
นี่นี่ออกอันนี้
ได้เอา
มันอยู่ที่ฝีมือแบบมึงออกตามมึงแพ้เหมือนเดิม อะไรอ่ะ
มันออกของตามกันเฉยเลย
รอเงินก่อน
ล้อเงินกันได้คีเว็บนี่แหละได้ละ
เฮ้ยกูจะเอาเงิน
อ่ะใส่ไปเลยเล่นมาเลยเล่นมาให้
เล่นเหี้ยอะไร
โอ้มันไม่เข้า เราใส่มันแรงกว่า เออมันจะไปตีป้อมเมีย
ยายไหนมันจะคลิปจะจบ
เราเฉือนมัน เราเฉือนมัน แล้วมันก็ดึงคีบออกมาแล้วก็มันก็จะมาอุ้ย
ยาย
อุ้ยโดนนะโดนนะโดนนะ เอาเอาโดนนะโดนนะเอาใส่ไปเลยอุ้ย
อ้า
อุ้ย ใส่มันฟิกเกอร์ยัด พ่อมึงเกาะเกิดอ่า อุ้ยอุ้ยสับสับไม่สับ
อ่า you not entertain
ว้าวกูจะสับของยังไงแขนก็หักไอ้เหี้ย
อย่างนี้ก็ซีฟู้ดแล้วครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว แย่เฮด ฮะ มันจะลงออกทำไมวะ
แต่กูไม่มีเงินอีก
ขับเคี่ยว มีอยู่แล้ว ถ้ามีมันก็ซื้อได้หมดเลย โอ้ อืม
อ่า you not entertain
อ๋อโอ้ ยโอ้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 ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
แลกแลกกันแลกกัน
อุ้ย
เฉยเลย โอ้ยมันแรงกว่าได้ยังไงเกิดอะไรขึ้น แย่แล้วแย่แล้ว อะไรอ่ะเคียวเหรอ โอ้
โอ้มันมีเคียวอยู่อันนั้นอย่าเพิ่งเอา
เคียว
เอาลืมลืม
ทำไม
เรียบร้อย
ลืม
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
โทษโทษ
You not in the แตกมันจะเหลือเหี้ยอะไรเลย
ว่าอะไรเหลือนะหมอย
มันแตกอยู่แล้วไอ้เหี้ยมันเหลือ
เรียบร้อยไอ้ลง YouTube เลย ลง YouTube เลย
ลง ลง YouTube
ลง YouTube
มาขอตังแก้แค้ละตาเนี่ย
พอแล้วแบตจะหมด
มาตาสุดท้าย
ไปเล่นกับไปแชมป์เล่นกับไปแชมป์
มาแชมป์เข้าเกม
ตัวละครไม่มี เกมก็โป
ก็เล่นตัวอื่นก็ได้
เกมก็โป
กูอัดคลิปอยู่ไหมเนี่ย
อัดคลิปนี่ไงไอ้เหี้ยกูเคยคิดว่ามันอัดเล่นเล่นไอ้
ไม่แต่ทำไมปุ่มสีส้มมันหายวะ
อะไรวะ
เนี่ย
อะไรคือ
มันควรจะมีอยู่ข้างๆนะเดี๋ยวไปลองลองไปดูในแอป
ก็มึงไม่ได้เปิดอ่ะ
หรอ
ปุ่มสีส้มหมายถึงว่าที่มันกด รูปรูปรูปกล้องไง รูปอันนี้ใช่ไหม
เออ
มันปิดได้ไม่ใช่เหรอเปิดปิดได้
อ๋อถ่าย